ไปท่าเรือแหลมฉบังนี่ครับผมใช้เวลาอยู่ 8 นาทีไอ้12 นาทีไม่เกินฮะเอาให้ไฟแดงก็ประมาณ 20 นาที
จาก location ที่เราปักหมุด
8.6 กิโลเมตร
โอเค 8.6 กิโล
โอเคครับ อันนี้เราจับพิกัดจากที่ดินนะฮะ
ท่าเรือนะ จากที่ดินไปที่ท่าเรือแหลมฉบัง
ใช่ครับ 8 กิโลกว่า
โอเค
อ่ะ ไปกันเลย
ไปเลยเพื่อที่เราจะไปสำรวจว่าเวลา ถ้าเราจะทำเป็นโกดังส่งของขาส่งระหว่างท่าเรือเนี่ยมันจะสะดวกสบายไหมนะครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่
ถ้า
สะดวกฮะ เหมาะมากเลยครับ
เช็คใน GPS เนี่ยก็แค่8นาทีเองใช่ไหม
8 กิโล
8กิโล
8.6 กิโลนะฮะ เราไป
ก็ออกเลย
กลับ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  กลับนะฮะอันนี้มัน11 กิโลแล้ว เมื่อกี้นี้ พิกัด เราลงไปทางโน้นนะฮะไป ที่ดินนะฮะ
นี่ฮะที่ดินของเราที่เข้ามาดูตะกี้นะฮะ
สวยงาม
สวยงามนะฮะแล้วก็ ชุมชน แถวนี้ ก็มีพวกตึกแถว อาคารพาณิชย์แล้วก็ ทาวน์เฮาส์ คนก็อยู่ อพาร์ตเมนต์นะครับ เป็นชุมชนเล็กๆเป็นทาวน์เฮาส์
เป็นบ้านเดี่ยวนะ
อพาร์ตเมนต์ก็มี เมื่อกี้นี่เราเลยไปฝั่งนู้นเพื่อไปเข้าข้างหลังนะเพื่อไปดูข้างหลัง
ข้างหลัง
เมื่อกี้เราเข้าข้างหลัง
ถนนทะลุได้สองทางนะครับ
อันนี้ด้านหน้า
โอ้เซเว่นก็มีนะครับ
อ๋อมีเซเว่นด้วยโอเค
ครับผม
ร้านตัดผมตลาดก็มีนะ
ถือว่าเจริญทีเดียวนะฮะ
เจริญนะเจริญถือว่ามีเป็นชุมชนนะฮะ มีร้านซ่อมรถมี car service เนี่ยก็มีร้านค้าอะไรครับ
ต้องไปคุยกับเจ้าของเขาว่าเราจะ develop ร่วมกันหรือว่าขายถ้าขายขาดนี่
นะแล้วก็อพาร์ ตเมนต์นะ ก็มีอพาร์ตเมนต์ด้วยนะ ใครจะมาทำโครงการอะไรก็
เนี่ยทางนี้จะเป็นหมู่บ้าน
มีที่พัก มีหมู่บ้าน ก็มีที่ว่างบ้างนะละแวกนี้ก็ตรงข้ามโครงการหมู่บ้านก็มีที่ว่าง ที่เปล่า
นี่กำลังขึ้นนะนี่พาโนวิลเลจ ข้างขวานี่เป็น เป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ
นะโซนนี้ก็มีโครงการหมู่บ้าน
ครับ
มีโครงการหมู่บ้าน
ซอย คือ Google จะพาเราเลาะนะฮะเราก็จะไปตาม Google
ตาม Google นะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็ดีเหมือนกันจะได้ดูซอกซอยด้วย
จะได้ดู จะได้ survey ตอกซอกซอย
ตรงนี้ทาวน์เฮาส์นะฮะ น่าจะเป็น2ชั้นนะ3ชั้น โอ้โห ที่ดินโล่งเลยครับปลูกกล้วย
ก็มี ที่ดินอยู่หลายแปลงที่เขาปล่อยรกร้างอยู่นะครับแต่ว่า ไม่มีป้ายประกาศขายนะแต่เขาปล่อยรกร้างอยู่อาจจะ